สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมเราจะมา เพาะเมล็ด ฝรั่งนะครับผมอันนี้เป็น ฝรั่ง ไส้แดงนะครับหงเปาสือนะครับผม นี่นะครับผม อันนี้เป็น ต้นที่เราปลูกเองนะครับก็จะ เล็กหน่อยนะครับเพราะว่าเพิ่ง ออกลูกนะครับผม ก็เราเอาเมล็ดออกมานะครับเดี๋ยวจะไปล้างนะครับ นี่นะครับผมเราก็ได้ล้างเมล็ดมาแล้วนะครับผม ครับเราก็ล้างเอาเนื้อออกบ้างครับได้เมล็ดมาแล้วเราจะเพาะเลยนะครับผมก็ เอาดินปลูกนะครับ เดี๋ยว รดน้ำก่อนนะครับผม ก็โรยหน้า ครับสักบางๆนะครับผม เดี๋ยวเรามาคอยดูกันนะครับว่า อีกกี่วันจะงอกนะครับผม อันนี้นะครับผมก็เป็นเมล็ดฝรั่ง ไส้แดงที่เราเพาะไว้นะครับผมก็เริ่ม งอกเป็นต้นอ่อนเล็กๆนะครับผม เราเพาะไว้ประมาณ 3 กระถางนะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาคอยดูพัฒนาการต่อไปนะครับ ก็ประมาณ 3 อาทิตย์นะครับผมก็เริ่มงอกแล้วนะครับผม และนี่นะครับผมก็คือต้น ฝรั่งไส้แดงนะครับที่เราได้เพาะไว้อายุประมาณ 3 เดือนนะครับผมก็ ค่อนข้างโตช้านะครับเพราะว่า เมล็ดเขาก็เล็กด้วยนะครับผม แต่ก็อัตรางอกก็โอเคเลยนะครับผม ก็คลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับผมที่รับชมถ้าใครชอบก็อย่าลืม กดไลค์นะครับกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับคนชอบปลูกต้นไม้นะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ